สวัสดีครับ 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 สวัสดี FC ทุกท่านนะครับดำโพออกมาแล้วครับโหออกมาแล้วนะครับนะ ก็ยังออกมานั่งเปิดเพลงครับนะ เพื่อชีวิตนะครับ เปิดเพลงเพื่อชีวิตนะครับ นะสิครับ ออกมาแล้วนะครับนะโอ้โหออกมาหัวเราะข้างๆนะครับ ดำมึงหายไป5 ชั่วโมงครึ่ง ใช่ปะมึงหายไป5 ชั่วโมงครึ่ง แล้วมึงก็รีบกลับมา เข้าใจปะ ในประเด็นนี้เราตั้งข้อสันนิษฐานว่าดำขอเลื่อน ศาลมีคำสั่งฟ้อง อาจจะเป็นเพราะว่าศาลมีคำสั่งฟ้อง นะครับ ก็เลย ขอเลื่อนศาลส่งตัว ขอเรื่องอัยการมีคำสั่งฟ้องพี่ครับโทษทีครับอัยการมีคำสั่งฟ้อง ผมคิดนะ อันนี้ผมวิเคราะห์นะ ผมวิเคราะห์นะ ศาลมีคำสั่งฟ้อง นะครับ แล้วก็ ดำขอเลื่อนส่งตัวไปศาลเนื่องด้วยหาเงินประกันตัวไม่มี นะครับ มันหายไป5 ชั่วโมงครึ่ง FC ไม่เอะใจเหรอ และอยู่ดีๆมาโผล่ที่เตางอย มาไลฟ์สดเปิดอยู่ที่เตางอยดำมึงไปตั้งแต่เช้าแล้ว นะมึงไปอัยการตั้งแต่เช้าแล้ว เข้าใจไหมแต่ขอเลื่อนในการส่งตัวอ้างว่าเงินไม่มี นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามดูชลวันจะมาลงยังไง นะครับเพราะว่ามันหายไป5 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ ตั้งแต่8 โมงอ่ะมันตื่นมามันรีบไลฟ์สดเห็นไหมครับ ไลฟ์สดอาบน้ำแล้วก็เดินทาง นะ ดำ เขาจับจุดมึงได้แล้วครับ เขาจับจุดมึงได้แล้ว มึงก็หายไป5 ชั่วโมงครึ่งมึงไปอัยการตั้งแต่เช้าแล้วแล้วมึงรีบกลับมา เข้าใจไหม แล้วล่าสุดนะครับ ดำลงสตอรี่ในช็อตนะครับ โดยที่เขียนว่า อยู่ในยุคที่เงินซื้อได้ทุกอย่าง หาความจริงใจยาก รักตัวเองมากๆนะตัวกู นะ ชื่อเพลง อยู่ต่อไป แม้ไร้เจ้าเฮ้ย อยู่ต่อไปเมื่อไร้เจ้านี่คือพยายามสื่อถึงไอ้โรนหรือเปล่าเพราะโรนไม่ยอมไปไง ให้ทนายอินฟูไปแทนไง นะครับ ให้ทนายอินฟูไปแทนไง นะครับ อยู่ต่อไปแม้ไร้เจ้า ชื่อเพลงนะครับ แม้ไร้โลนอยู่ต่อไปเมื่อไร้โลน แล้วก็ยังโพสต์ว่าอยู่ในยุคที่เงินซื้อได้ทุกอย่างหาความจริงใจยากมากรักตัวเองมากๆนะตัวกูหาความจริงใจยากมาก โพสต์ถึงใครครับอีดำโพสต์ถึงใครครับ หาความจริงใจยากมาก รักตัวเองมากๆก็ตัวกูอุ๊ย อุ๊ย เอ๊ะ อุ๊ย ว่าที่จำเลย โพสต์อย่างนี้หมายว่าไงจ๊ะว่าที่จำเลยขา ว่าไงคะโพสต์ถึงใครคะ อยู่ในยุคที่เงินซื้อได้ทุกอย่างหาความจริงใจยากมากรักตัวเองมากๆก็ตัวกูพยายามสื่อถึงโล้นเหรอพยายามสื่อถึงใครคะ พยายามสื่อถึงใครคะบอกหน่อยสิคะ นะดำ คืออย่างนี้ครับนางเดินทางไปตั้งแต่เช้าแล้วผมสันนิษฐานนะว่านางเดินทางไปตั้งแต่เช้าคาดว่านางเดินทาง ไปตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับแล้วก็กลับมาแล้ว นะ กลับมาแล้ว นะครับ คาดว่าน่าจะเลื่อนนะครับคาดว่าน่าจะเลื่อนส่งตัวไปที่ศาล กูก็นึกว่าอยู่ถึงศาลนะครับนะหายไป5 ชั่วโมงครึ่งก็เป็นห่วง ตอนนี้นะครับมันโผล่มาแล้วครับมันโผล่มาพร้อมป้ายเยาะเย้ยแม่อีดำมึงไปอัยการมามึงก็บอกไปมึงนี่ตอแหลมึงอย่าเหลี่ยมมันเยอะ คนอย่างมึงก็เหลี่ยมเยอะเข้าใจปะ คนอย่างมึงก็มาเหลี่ยมเยอะนะครับนัด10 โมงนัด9 โมง ทำเรื่องไม่นานหรอกไปอัยการไม่นานหรอกนะมันไปถึงอัยการตั้งแต่เช้านะครับสิครับเพิ่งมาโผล่ตอนบ่ายเกือบบ่าย 2มันหายไปเกือบ6 ชั่วโมงครับทุกคน ลองคิดดู6 ชั่วโมงมันทำอะไรอยู่คะ ปกติมันต้องไลฟ์เลยนะคะถ้ามันไม่ไปอัยการอ่ะมันต้องไลฟ์แล้วนะคะจับเวลาหาย6 ชั่วโมงนะคะ นะครับนี่ทำไล่ทำลายเลยนะคะ กูไล่ทำลายมึงเลยแล้วเนี่ย ไม่ต้องบอกว่าหายไปไหนนะคะไปที่อัยการค่ะ นะคะ นี่กูไล่ไทม์ไลน์มึงเลยนะเนี่ย เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ที่มึงหาย6 ชั่วโมงอ่ะมันไม่แปลกใจหรอกที่มึงจะมาโผล่ที่เตางอยอ่ะและมีป้ายเขาวง นะมีป้ายเขาวง มีป้ายดงหลวงมันไม่แปลกใจหรอก มึงไปแล้วมึงกลับมาจากบ้านมึงไปมุกดาหาร1 ชั่วโมงหน่อยๆ1 ชั่วโมง นะครับ1 ชั่วโมงหน่อยๆนึง เข้าใจป่ะดำ โถ่ นะครับนะ มึงนี่มึงตอแหลเหลี่ยมเยอะนะครับเหลี่ยมเยอะ มึงพูดสิว่ามึงไม่ได้ไปอัยการมึงไม่พูดอ่ะ มึงไม่พูดอ่ะว่ามึงไม่ไปอัยการมึงไม่พูดอ่ะ ไม่พูดอ่ะ พูดสิ พูดหน่อยสิ จริงไหมครับ แต่นี่มันไม่ยอมพูดนะพี่ครับ นะครับเพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้นะครับอยู่นะครับนางออกมาโพสต์สะเทือนนะครับ สะเทือนโซเชียลเลยครับนะ อยู่ในยุคที่เงิน หาซื้อได้ทุกอย่าง นะสิครับ อยู่ในยุคที่เงินหาซื้อได้ทุกอย่าง หาความจริงใจยากมากอุ้ย ดำออกมาโพสต์นะพี่ครับ ลงเมื่อกี้นี่เองนะนางเพิ่งลงเมื่อกี้นี่เองนะนางเพิ่งโพสต์ลงเมื่อกี้นี่เองนะ นางเพิ่งโพสต์เมื่อตอน8 โมงอ๋อ8 โมง โพสต์เมื่อตอน8 โมงนะคะ ก่อนเดินทางนะคะก่อนเดินทาง นะครับ8 โมง 41 นาทีเดี๋ยวกูไล่ไทม์ไลน์ให้ จากบ้านเมือง8 โมงโพสต์ปุ๊บก็เดินทางมาถึงประมาณ10 โมง9 โมง 10 โมง นะทำเรื่องเลื่อนก็เสร็จก่อนเที่ยงเสร็จก่อนเที่ยงก็เดินทางมาที่ดงหลวงเดินทางมาที่เขาวงก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง20 นาทีเป๊ะ ไทม์ไลน์มึงเป๊ะอีดำ โอ้โหนะ โอ้โหมึงขับรถจากมุกดาหารมาที่ดงเต่างอยเนี่ย1 ชั่วโมง 20 นาที กูไล่ไทม์ไลน์มึงเป๊ะหมดเลยนะนายดำ มึงนะอย่าบีดแล้วการที่มึงโพสอย่างเงี้ยมึงนึกมึงสนใจไอ้โล้นบ้างไหมไอ้โล้นที่เสียใจไหม หาความจริงใจยากมาก โอ้โห FC ครับสะเทือนครับ ดำโผล่ออกมาแล้วครับหลังจากที่ไปขอเลื่อน ส่งตัวไปศาล นะครับหลังจากที่ไปขอเลื่อนส่งตัวไปศาล นะครับหาความจริงใจยากมากครับ <laughs> หาความจริงใจยากมากนะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ รักตัวเองมากๆนะตัวกูมึงรักตัวเองมากอยู่แล้วเพราะมึงไม่เคยรักใคร เข้าใจว่ามึงไม่เคยรักใครเพราะแค่ครอบครัวยังไม่เคยแม้แต่น้องยังไม่เคยเลย เข้าใจไหม มึงหายไป6 ชั่วโมงอะนะดามแล้วมึงก็โผล่ที่ดงหลวงเนี่ย แล้วอีก5 ชั่วโมงอะ1 ชั่วโมงแรกชั่วโมงที่2หายไหนหายไปไหนอยู่มุกดาหารทำไมไม่พูดล่ะ โธ่นะครับ FC ครับ <laughs> โพสต์ของอีดำโพสต์นี้ครับนะ ทำให้นะครับนะสะเทือนวงการนะครับนะโอเคครับพี่ครับเดี๋ยวผมจะไล่ขายของครับพี่ครับฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับ